นี่คือเสรีดราม่าในเบรกสุดท้ายครับเวลาเหลือน้อยเหลือเกินอาจารย์อ่ามาดูข้อความและที่ตอบกันเร็วๆดีกว่าข้อความแรกเขาบอกมีเงินเท่าไหร่จึงจะเรียกว่ารวยถึงโกงเอาเปรียบเพื่อเงินอ๋อ
อันนี้แล้วแต่มโนของแต่ละคน
เนาะ
คนบางคนบอกโอ้ยเมื่อไหร่จะมีเงินล้านฉันก็สบายใจแหละ
อ่ะ
แต่บางคนบอก สิบล้านสมัยนี้ไม่รู้จะ ทำอะไรก็ไม่ได้เลยมันต้องเป็นร้อยขึ้นไป
มันขึ้นอยู่กับความพอของตัวเองเนาะ
ใช่ถูกต้อง
ดังนั้นถ้ารู้จักพอเนี่ยจะไม่โกงใครละ
คนเราถ้าเกิดเรารู้จักพอเท่าไหร่มันก็พอ
เนาะ
แต่ถ้าไม่รู้จักพอเท่าไหร่มันก็ไม่พอ
เท่าไหร่ก็ไม่พออ่ะเป็นคำตอบที่ดีของข้อความนี้ข้อความต่อไปเลยครับเชิญครับ เขาบอกว่าน่าจะมีกฎหมายกฎหมายอะไรเอ่ย ห้ามรถน้ำหนักเกินครึ่งตันเข้าเขตพระนครเขาห้ามอยู่แล้วไหมอาจารย์แต่ครึ่งตันไม่แน่ใจ
ไม่รู้ว่าจำนวนมีเท่าไหร่แต่ว่า หนึ่งรถบรรทุกเขามีข้อกำหนดแล้วแต่ต่อไปนี้สิ่งที่เขาพยายามจะทำเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาจะทำคล้ายกันกับที่
ใช่อยู่แล้ว ครับ เวนิส
ที่โรม
อ่าที่โรม
นะคะโดยทำเป็นชั้นๆแล้วก็มีการคัดกรองเพื่อไม่ให้รถเข้าไปหนาแน่นอยู่ในบางพื้นที่ที่เราไม่ต้องการให้มันเสื่อมโทรม
เขาน่าจะดูอยู่คุณผู้ชมเขาน่ากำลังพยายามพัฒนาเรื่องนี้อยู่นะครับอ่ะข้อความต่อ
ค่ะ แต่กฎหมายแบบนี้ออกบ้านเรายากมากนะคะ
<laughs> ใช่
ยากมากค่ะ
กฎหมายทุกอย่างที่บ้านเรายากไปหมดอาจารย์
จะโวยวายกันแน่นอน
อาหารภาคไหนอร่อยที่สุดคะอาจารย์เอ้ย
คงเป็นอีสานมั้งคะ
แล้วแต่ชอบก็ว่าหลายๆคืออาหารไทยเนี่ยเราเดินทางบ่อยๆอาจารย์เราจะ
ไม่คือพี่ว่าแล้วแต่ชอบแต่ที่พี่ตอบอย่างนี้เพราะว่าพี่มองดูว่า ถ้าเราไปที่ไหนก็ตาม
ครับ
เราเจออาหารอีสานทุกที่
ทุกที่เนาะ
นะคะเราไม่ได้เจออาหารเหนือทุกที่เราไม่ได้เจออาหารใต้ทุกที่
ไม่เจอ อ่า
แต่อาหารอีสานเจอทุกที่
มีทุกที่ อ่าไปครับ
นะไก่ย่างนะคะวิเชียรบุรีส้มตำอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้ำตก
ส้ม อะไรอย่างเงี้ย ก็มันกลมกล่อมเนอะมันไม่เผ็ดไปไม่มันไป
อ่า ส่วนในประเภท คั่วกลิ้งหรือว่าผัดสตอเจอบางที่เท่านั้น
อ่า
นะคะ ข้าวซอยพริกอ่องพริกหนุ่มก็เจอบางที่เท่านั้นเพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าถ้าเรานับเอาเชิงปริมาณว่ามันเป็นตัวสะท้อนความนิยม
บางที่ ครับ
ก็ต้องบอกว่าอีสานค่ะ
อ่างั้นก็ตอบแบบนั้นครับอ่าข้อความต่อไปเชิญครับเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลชอบอวดรวยกัน แค่นี้แหละครับอาจารย์
พี่ว่าไม่ใช่แค่อวดรวย ชอบทำอะไรได้ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้ไลค์เยอะๆอะไรก็ได้ทำตัวชั่วร้ายด่าเจ็บๆแสบๆด่าหยาบๆคายๆแก้นมแก้ต้มให้คนเขาดูอะไรต่างๆเนี่ยทำกันเยอะ
อวดอุตริอวดไปหมด อ่า ก็ฝากว่าอย่าไปกดไลค์เขาแล้วก็คอมเมนต์เขาหน่อยว่านึกถึง
รวมทั้ง
นึกถึงสังคมหน่อย
ดราม่าซินโดรม
ใช่
โลกหาเรื่องด่าชาวบ้าน
ใช่ อันนี้เป็นโลกใหม่จริงๆคุณผู้ชมหลายคนอะไรนิดอะไรหน่อยก็ด่าโดยไม่ฟังเหตุผลนะมันเป็นเรื่องปกติละกันอย่าให้เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติเข้ามาในชีวิตดังนั้นหนึ่งอย่ากดไลค์พร่ำเพรื่อสองถ้ารู้สึกไม่ดีบอกเขียนง่ายๆสุภาพว่านึกถึงสังคมบ้างเนาะก็จบอ่ะข้อความต่อไปมาดูซิ
ด่าหมดอะ
ชอบรายการของอาจารย์ค่ะมีสาระขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ทุกวันนี้รายรายการไร้สาระเยอะเกินไป
คือรายการบางรายการถ้าเราดูอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะเอาหัวเข้าใกล้ไฟไม่ได้นะคะ
ครับ ทำไมอาจารย์
ขี้เลื่อยในสมองไหม้ค่ะและห้ามห้ามนอนตะแคงนะคะ
จะไม่ เขาบอก
ขี้เลื่อยไหลออกจากหูเลยค่ะ
ออกเลยนี่เขาบอกโดยเฉพาะรายการเกี่ยวกับเรื่องเพศก็อย่างที่อาจารย์บอกแหละครับว่าเดี๋ยวนี้คือเอาแรงไว้ก่อนคนจะได้กดดู
อ่า
ก็อย่าไปยอมจำนนเขาแล้วกันฝากแนะนำเขาหน่อยว่าพ่อแม่ไม่อยู่แล้วเหรอคะอาจารย์ถามเนาะอ่ะข้อความต่อไปมาสิ ดาราบางคนใช้เงินฟุ่มเฟือย ไม่เห็นรณรงค์ใช้ของไทยเลยเออ
โอ้ย
ไม่น่าเอาแบบอย่าง
ยากมาก พอเขารวยแล้วเขาก็จ้องไปที่สินค้าที่เป็น designer brand แหละ
เนาะ
เขาก็ต้องไปกุชชี่พราด้าแอร์เมสวิตตองแหละ
เนาะไปแถวๆนั้น
เออจะให้เขาใช้นารายพันธุ์เหรอ จะให้เขาใช้นารายาเหรอ
เนาะทำไงดีอ่ะทำไงให้มันแบบ
มันทำไม่ได้มันทำไม่ได้ยังไงก็ทำไม่ได้เพราะเป็นค่านิยมของสังคม
ไม่ได้ไปเลยใช่ไหมอาจารย์ เฮ้อ งั้นทุกคนคะทำใจ
สมมติว่า ครับมีดาราคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
หิ้วกระเป๋าผ้าจากร้านนารายาเข้าไปในงานเนี่ยคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
คนก็คงต้องมองนะเออทำไมที่กระเป๋าใบนี้ล่ะ
อ่าแต่ถ้าเกิดหิ้วแอมเมสเข้าไปล่ะ
หุยรวยจัง
ว้าวใช่ไหมล่ะ
มันเป็นค่านิยมประหลาดแล้วเนอะอาจารย์เนาะ
อือฮึใช่
เราก็ทำใจแล้วกันคุณผู้ชมเอางี้ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ใช่แบบอย่างก็ไม่ต้องไปทำตัวอย่างแบบเขาเนอะจบไป
อ่า ไม่เวลาที่เรามีลูกมีเต้า
ครับ เราก็แนะนำ
นะฮะ พี่จะพูดอย่างนี้เลยพี่พูดแรงๆนะ
ครับ
พี่พูดบอกว่าเขามีพรสวรรค์
อืม
หาเงินได้เยอะเขาก็ใช้ไปแต่เรามันมีแค่พรนรก
<laughs> ดังนั้น
เพราะฉะนั้นอย่าไปตามเขาเพราะนรกอย่างเราเนี่ยทั้งเดือนได้สองหมื่น
ถูก
แต่ว่าสวรรค์อย่างเขาเนี่ยไปงานเดียวสองชั่วโมงก็ได้หกหมื่น
เนาะ
อ่าเพราะฉะนั้นกว่าเราจะได้เงินสองหมื่นในสามสิบวัน แต่เขาเนี่ยสามสิบนาที
เขาก็ได้เงินแล้วเออ
เขาได้เงินแล้วเพราะฉะนั้นพรสวรรค์กับพรนรกมันคนละพร
เออสอนนี้ก็ดี จะได้จะได้ไม่ไปอยากมีอยากได้เหมือนเขา
ใช่ พี่สอนลูกหลานนะเรื่องเนี้ย
อ่ะ ต้องสอนนะคุณผู้ชมอ่ะข้อความต่อไปมาข้อความต่อไปนักศึกษาบางมหาวิทยาลัยต้องใช้ห้องแลบทำไมครับเหมือนใส่ชุดอยู่บ้านมาเรียนทำไงดี
<laughs>
เอาไงดีอาจารย์
เออตรงนี้นี่มันกำลังจะกลายเป็นสากลไง
อ่ะเขาก็อยากจะแต่ง
ก็คือว่าในแง่ของต่างประเทศหลายประเทศเนี่ยพอขึ้นถึงระดับอุดมศึกษาเนี่ยเขาไม่มีเครื่องแบบ
ใช่
เขาก็ปล่อยกันเต็มที่แต่คำว่าไม่มีเครื่องแบบมันก็ยังต้องละคำว่าสุภาพและเหมาะสมเอาไว้ด้วย
เนาะ ใช่ ต่อให้ไม่แต่งชุดนักศึกษาก็น่าจะมีกางเกงก็ต้องขายาวหน่อยใส่ไป
เอออย่าเป็นชุดนอนแล้วกันอย่าเป็นชุดนอนอย่างนี้
บางคนก็แต่งตัวเหลือเกิน ก็พ่อแม่นั่นแหละมีหน้าที่บอกลูกว่าอย่างเงี้ยมีคนแต่งไปไหนเนาะเอาพ่อแม่เป็นหลักไปก่อนอ่ะมีข้อความอีกไหม
เออ
เชิญครับทำไมกรรมกร ถึงเป็นชั้นต่ำครับ หืมมาเท่านี้เลยอาจารย์อาจจะหมายความว่าทำไมคนไปตีค่ากรรมกรเป็นคนชั้นต่ำอ่ะ
คืออย่างนี้สังคมเนี่ย เขาวัดสี่ตัว
อ่ะมีสิทธิ์ตัวตัวที่หนึ่งครับ
ชาติกำเนิด
อ่ะใช้กำเนิด
นะนามสกุลอะไร
อันนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้มันอยู่ติดตัวเราอันที่สองครับ
อ่าฮะ อ่า อันที่สองการศึกษา
การศึกษา
เรียนสูงแค่ไหน
อันนี้เราเราเราทะเยอทะยานและต่อสู้เพื่อมันได้
อ่า อันที่สามรายได้อะไร
ก็ขึ้นอยู่กับเราหาเงิน
อ่าก็ได้ไง คือถ้าเราเงินเยอะก็อยู่สูงถ้าเราเงินน้อยก็อยู่ต่ำอันที่สี่อาชีพอะไร
อ่ะ อันสุดท้ายครับอาจารย์ครับ อ่า
สมมุติว่าคนหนึ่งเนี่ยจบปริญญาตรี
ครับ
แล้วไปทำงานอยู่บริษัท เอกชน
ครับ
นะคะอาจจะมีรายได้สักประมาณ หมื่นแปดพัน
อืม
แต่ว่าคนขายผลไม้
ครับ
นะคะอยู่ตลาด อะไรสักแห่งหนึ่ง
ครับ
รายได้เดือนละสามหมื่นคนก็ยังมองนักศึกษาปริญญาตรีคนนั้นสูงกว่าตรงนี้
คนนี้มันเป็นภาพลักษณ์ที่คนจำไปแล้วอืม
คือมันสี่อย่างไงเขาตัดสินจากสี่อย่าง
ก็ต้องมาวัดว่าอันไหนมันสูงต่ำกว่ากัน
อ่าเขาตัดสินว่า เกิดมาในชาติตระกูลใด มีรายได้มากน้อยแค่ไหนทำอาชีพอะไรเรียนสูงต่ำแค่ไหน
นั่นคือตัววัดที่ทำให้คนวัดกันว่าใคร
เพราะฉะนั้นที่กรรมกรถูกมองว่าต่ำเพราะหนึ่งรายได้น้อยการศึกษาน้อยและเป็นอาชีพที่คนไม่ได้เทิดทูน
ได้แน่นอน เนาะอ่านั่นคือ
แล้วก็พอไปดูนามสกุลก็อาจจะ
ไม่น่าจะ
มันไม่ใช่นามสกุลที่เป็นเชื้อเอ่อ อะไรนะเจ้าพยงเจ้าพญาผู้รักมากดีมาอะไรอย่างนี้
พูดลากมากลีลาวอะไรอ่า นั่นแหละครับอ่าข้อความต่อไปมีอีกไหมครับเชิญครับ ตอนเป็นเด็ก พี่ก็โดนหมาแมวกัดค่ะ เลือดสาดก็ไม่เห็นต้องทำกัน ถึงขนาดนั้นแค่หมาแมวอย่างที่เราบอก
ได้ไง ก็คือไม่ควรจะฆ่าอืมนะ
เนาะ ก็คนหลายคนก็บอกแบบเหมือนกับว่าแต่มันมีข้างถนนเยอะแยะไปหมดอาจารย์ดูแลยังไงดีพวกแมวหมาจรจัดพวกเนี้ย
ไม่รู้นะพี่ก็มีหมาจรจัดอยู่หน้าบ้านพี่พี่ดูแลไงรู้ป่ะ
ครับ
พี่ก็เศษอาหารมาวางอยู่ในกระดาษให้มันกิน
เนาะจิตใจแหละมันก็เป็นสุนัขเป็นหมาเป็นแมวอยู่ข้างบ้านเราอะเนาะ
ไม่ก็อาหารเหลือในบ้านมันก็พอมีข้าวที่เราหุงมันก็ไม่หมดก็ปันไปบ้างจะเป็นไรไปล่ะ
หรือถ้าเราคิดว่ามันเป็นแค่หมาแมวเราก็จะไม่ไปทำร้ายมันเนาะอย่างเมื่อก่อนไล่มันเอาน้ำสาดมันไป
อือ คือขนาดพี่ช่วยได้แค่นั้นพี่ยังไม่สบายใจเวลาฝนตกเลย
อ๋อใช่
พี่ยังถามเขาจะไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ยฝนตกเขาจะไปหลบตรงไหนก็ยังคิดนะ
เห็นไหมจิตใจคนแหละที่เป็นตัววัดว่าเราจะทำอะไรหลังจากนั้น
เออแต่อาหารเนี่ยปันให้จริงๆ
อ่ะข้อความต่อไปเชิญครับ มีข้อความอีกไหม ตอนเรียนม.ต้นสาวๆหลายคนในรุ่นผมก็ เก็บแต้มตอนเข้าค่ายลูกเสือกันแล้วนะครับพูดเรื่องผู้หญิงครับ
นี่ไง ก็มีจำนวนหนึ่งที่เป็นเช่นนั้นแต่เราก็คิดว่ามันไม่ใช่ทั้งหมด
นี่ไง เนาะไม่ใช่ทั้งหมดหรอกก็อย่าไปอย่าไปวัดว่าเออผู้หญิงทุกคนจะเป็นอย่างที่คุณเคยเจอผู้หญิงดีๆเขาก็มีอ่ะช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะฝากอะไรเรานะครับก็เน้นย้ำหน่อยว่ารายการเสรีดราม่าของเรานะครับ on air กันสดๆนะครับทุกวันอาทิตย์สองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับทางช่องซุปเปอร์บันเทิง True Vision เจ็ดสิบเอ็ดถึงสี่สิบแปด นะครับแล้วก็ใครที่มาชมในท้ายและอยากฝากข้อความถึงอาจารย์นะครับก็ไปที่ facebook dot com นะครับ slash เสรีดราม่าท้ายรายการขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับดอกไม้สวยๆจากเมลโรสครับ chandelier สวยๆจากโฮมโปรทิ้งท้ายคืนนี้ด้วยข้อความพิเศษจากอาจารย์เสรีเชิญอาจารย์ครับ
อยากเป็นคนที่คนอื่นเขามองว่าเป็นคนเก่งและเป็นคนดี ให้คิดก่อนทำอะไรเสมอว่าหลังจากทำแล้วผลลัพธ์ของการกระทำนั้นคืออะไร ซึ่งตรงนี้ภาษาฝรั่งเขาเรียก accountability แปลว่ามีความรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของการกระทำของตัวเอง เมืองไทยเราบางทีเราแปลคำว่า accountability ไม่ได้เพราะอะไร เพราะวัฒนธรรมของเราหลายๆคนไม่ค่อยจะยอมรับว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปนั้นก่อให้เกิดอะไร เรามักจะมีข้อแก้ตัวกันจนทั้งเกิดคำสุภาษิตว่าคนดีชอบแก้ไขแต่คนจันไรชอบแก้ตัว เราเป็นคนดีดีไหมคะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ